โอ้ยโทรศัพท์โทรศัพท์อะไรก็ไม่รู้ พอตกลงมาถ่ายรูปได้โอ้ยเป็นอะไรเนี่ยโทรศัพท์บ้าอะไรเนี่ยโอ้ยอะไรเนี่ย
ก่อนหน้านี้ล่ะ
เสียตั้งนาน
ก่อนหน้านี้ล่ะ
ก่อนหน้านี้ทำอะไรไม่ได้เลย
กี่เดือนแล้ว
นานมากแล้วสามเดือนแล้วมั้งพอตกพื้นอะไรใช้ได้อีก
<laughs>
โอ้ไม่ต้องไปซื้อใหม่แล้วมั้ง
เมื่อกี้เป็นอะไร เมื่อกี้เป็นอะไร
ตกพื้น
เสียงหล่นปุ๊ก
บอกตกพื้น
บทว่าอะไร
บอกว่าโอ๊ย
โทรศัพท์ก็ถ่ายรูปไม่ได้
ถ่ายรูปไม่ได้
พอหยิบขึ้นมา
อ้าวถ่ายรูปได้เป็นอะไรนี่โทรศัพท์เนี่ย
<laughs>
กะว่าสิ้นเดือนจะไปซื้อสักเครื่อง
เหมือนในหนังเลยนะ
สงสัยไม่ต้องซื้อแล้วมั้ง โอ้ยดีใจจังเลย ไม่ต้องซื้อใหม่แล้วถ่ายคลิปได้เลย
<laughs> โทรศัพท์ยี่ห้ออะไรป้าซอ
ไม่รู้ยี่ห้ออะไรจำยี่ห้อไม่ได้ยี่ห้อสาม
ถ่ายรูปไม่ได้โอ้โห ถ่ายรูปไม่ได้ตั้งนาน
ยี่ห้อสามพันน่ะ
เลย <laughs> อุตส่าห์ทำวิดีโอก็ไม่ได้ใช่ไหม
ทำอะไรก็ไม่ได้
ทำอะไรกับมันไม่ได้เลย
ตั้งนานแล้วตั้งแต่เจ้าคุณเอาไปแช่น้ำแข็งอ่ะ นานแล้วนานมากแล้ว
โอ้โหตั้งแต่รุ่นเจ้าเจ้าคุณเอาไปแช่น้ำแข็ง
ตั้งแต่มีเรื่องที่โน่นโน่นโน่นนะที่ว่าอะไรกันมาเต็มไปหมดโน่นน่ะ ที่ว่าพากันมาทางโน้นน่ะ อะไรนั่นน่ะที่นักข่าวอะไรพากันมาโน้นน่ะ
เออฮะ
เต็มไปหมดแล้วก็ใช้ไม่ได้แต่วันนั้นแหละ
เออ
ต้องเป็นลูกกี่เดือนจำไม่ได้
เมื่อกี้หล่น
เมื่อกี้หล่นถ่ายรูปได้ไอ้ยะ มันแปลก
<laughs> อย่าให้หล่นอีกนะ
โดนนี้ก็ไม่รู้เมื่อไหร่แล้วทีเนี้ย
<laughs> หล่นอีก
แต่แต่กี้ในงานเราไม่ตั้งใจให้มันหล่นหรอกนะแต่ว่าเราน่ะเอาเอาขาขึ้นในขากระดึกใส่มือตัวเองกระโดด
หล่น หล่นรอบนี้ ถ่ายรูปไม่ได้อีก
ถ่ายรูปได้ อะไรจ๊ะเป็นอะไรเกิด
โอเคนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ป้าซอดีใจ โทรศัพท์หล่นแล้วกลับมาถ่ายรูปได้เหมือนเดิมอ่าฝากช่องป้าซอ
จ้ะลง ลงลงคลิปให้ป้าซอหน่อย
ค่ะป้าซอตามสั่งด้วยนะคะ
ป้าซอกกอกค่ะจ้ะกดไลค์กดแชร์ให้ยายซอหน่อยนะคะ
ป้าซอกกอกค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ